อวยพรให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเป่าเทียนครับ แต่ผมไม่เป่าเค้กนะครับ ขอบคุณพี่กิกกี้ครับ วันนี้ก็อวยพรให้พี่ๆ ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ คิดสิ่งไหนก็ให้สมปรารถนาทุกคนเด้อครับ ผมก็เช่นกันนะครับ ทำสิ่งไหนก็ให้สมปรารถนานะครับ ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ถูกรางวัลที่ 1 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูครับ วันเกิดผมนี่แหละครับ สักใบสองใบ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่อวยพรนะครับ เดี๋ยวผมจะเป่าเลยครับ นี่ผมจะคิดออกมาเป็นเสียงเลย <laughs> ไม่หรอกครับ
เยี่ยมเลยเนาะ
หลักการที่ผู้หลักผู้ใหญ่สอนมาก็ยังไม่จำหมดนะครับ หลักการนี้นะครับ แบบใช้ได้นะครับ ใช้ได้ในชีวิตจริงนะครับ ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขทุกวันแหละ หลักการในการคบเพื่อนก็ คนดีจะไม่เบ่ง คนเก่งจะไม่โม้ครับ คนใหญ่คนโตจะไม่ขี้คุยนะครับ ประมาณนั้นแหละ สามอย่างนี้ครบองค์ประกอบก็คบได้เด้อครับ ประมาณนั้นแหละครับ นั่นแหละผมก็จะท่องให้ขึ้นใจนะครับ ประมาณนี้แหละ สวัสดีพี่เจี๊ยบนะครับ นี่แหละ สามอย่างเนี่ย ถ้าผมมีเพื่อนน่ะ จะยากอยู่ ผมน่ะ น่าจะอยู่คนเดียวดีกว่านะครับ ไม่ต้องคบเพื่อนครับ ส่วนมากถ้าคบแล้วโดนหักหลังหมดครับ บ่แม่นผมไปหักเขาเด้ เขาหักผมครับ ประมาณนั้นแหละ ผู้หลักผู้ใหญ่สอนมาครับ ผมก็มีผู้หลักผู้ใหญ่สอนอยู่ตลอดนะครับ ที่สอนพูดภาษากลางนี่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ สอน 4 ปีแล้วครับ 4 ปีนะครับ 4 ปีแล้วเด้อ ที่ผมพูดเป็นแบบนี้นะครับ ผมพูดเก่งขึ้นแบบนี้เด้อครับ ก็ผสมภาษาพื้นบ้านบ้างนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่าเป็นความคล่องตัว แล้วก็มันจะไหลลื่นนะครับ ถ้าเอาภาษากลางหมด ผมบ่ไหลลื่นแน่นอนครับ โอเคเนาะครับ ขอบคุณพี่กิกกี้ครับที่เข้ามานะครับ สนใจผ้าด้านหลังนะครับ 750 บาทนะครับ ส่งฟรีเด้อครับ สีทองนั้นอยากนำเสนอครับ สีเหลืองนั่นนะครับ เหลืองทองนั้นครับ อยากนำเสนอครับ เพราะว่าจะมืดหน่อยครับ บ่ได้เปิดไฟเบิดทุกอย่างครับ ผืนนั้นจะยาวกว่าทุกผืนเลยครับ น่าจะ 3 เมตรได้ครับ 3 เมตรเกือบ 4 เมตรนะครับ ตัดเป็นเสื้อเลยก็ได้ เป็นกระโปรงก็ได้ครับ เป็นกระโปรงสาวกระโปรงเหี่ยนก็ได้นะครับ แล้วว่าเสื้ออีกตัวหนึ่งก็ได้ด้วยครับ แบบงามๆเลยนะครับ แบบงามๆสวยๆเลย อยากนำเสนอนะครับ อยากเสนอนำนะครับ นี่ครับ สีทองผืนที่ 2 นะครับ หนึ่ง สอง นี่ครับ ผืนสีทองนี้ครับ ผืนละ 750 บาท ส่งฟรีนะครับ วันนี้นะครับ ยังนำเสนอครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่อวยพรวันเกิดให้นะครับ อวยพรวันเกิดให้นี่ครับ เอาตอนนี้แหละครับ ให้จบเลยนะ <laughs> ให้พี่อวยพรให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไม่ต้องลงไลฟ์แหละ เอาตอนนี้แหละครับ เพราะว่าผมอาจจะไลฟ์ไม่นานแล้วผมก็เข้าสวนนะครับ วันนี้วันคล้ายวันเกิดผมต้องทำงานเยอะๆครับ ทำงานเยอะได้ตังค์เยอะนะครับ นี่ครับ เค้กของผมนะวันนี้ วันนี้มีแค่นี้ครับ นี่นะครับ ไฟสิมอดแล้วนะ วันนี้ก็ไปหาน้องมาแล้วครับ วันนี้ก็มาหาน้องมาแล้ว พี่อวยพรให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเป่าสัก 1 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่ง <laughs> นี่นะ เพราะผมเนี่ยแบบนี้ง่ายๆเด้อ วันนี้ผมไปหาลูกสาวหล่ามาแล้วครับ น้องชมพู่นะครับ ไปมาแล้ว แล้วก็ซื้อขนมนมเนย ทำคลิปไปแล้วยังไม่ลง เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงนะครับ ไปตอนค่ำครับ ยุงกัดเยอะมาก เดี๋ยวไปกวาด ไปทำความสะอาดที่ธาตุน้องนะครับ นี่นะครับ เค้กของผม ของน้องจะมีถั่วลิสงแล้วก็สวยกว่านี้อีกนะครับ ผมเอาไปให้ที่บัวน้องนะครับ ที่ธาตุน้องนะครับ เนี่ย ผมต้องคั่งไว้ครับ ผมต้องบังไว้ คั่งไว้คือบังไว้นะครับ ภาษาพื้นบ้านนะครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อที่ไหนนะครับ ซื้อที่เซเว่นนะครับ นั่นแหละ ที่ปั๊มนะครับ แซ่บนะ แซ่บดีครับ หวาน ส่วนมากผมไม่ชอบกินของหวานนะครับ ผมชอบกินของคาว <laughs> ซอยจุไปจังซั่น <laughs> บ่แม่นครับ กินสองสามตอนนั่นแหละ ซอยจุครับ อวยพรให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเป่าเทียนครับ แต่ผมไม่เป่าเค้กนะครับ ขอบคุณพี่กิกกี้ครับ วันนี้ก็อวยพรให้พี่ๆทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ คิดสิ่งไหนก็ให้สมปรารถนาทุกคนด้วยครับ ผมก็เช่นกันนะครับ ทำสิ่งไหนก็ให้สมปรารถนานะครับ ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ถูกรางวัลที่ 1 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูครับ วันเกิดผมนี่แหละครับ สักใบสองใบ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่อวยพรนะครับ เดี๋ยวผมจะเป่าเลยครับ นี่ผมจะคิดออกมาเป็นเสียงเลย <laughs> ไม่หรอกครับ โอเคนะครับ คนเดียวครับ คนเดียว ขอบคุณพี่นิกกาแฟครับที่เข้ามาครับ ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณสำหรับหัวใจบวกๆครับ วันนี้ลงไลฟ์เสร็จก็เข้าสวนเหมือนเดิมครับ ต้องเร่ง เพราะว่าสิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจครับ งวดลูกงวดรถนะ บอกตรงๆเลยครับ ไม่ทำคอนเทนต์นะครับ นี่เลยครับ 4 กับ 7 ครับ ลูก 4 รถ 7 ประมาณนั้นครับ 10,000 กว่าบาทนะครับ เนี่ยบอกตรงๆเลยครับ ไม่มีคอนเทนต์ สวัสดีพี่สุนิมิตครับ ว่าผมก็ไม่ได้ทำงานประจำอะไรนะครับ ขายของก็ขายไปได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็เอาไปตามนี้แหละครับ ชีวิตเนาะ คนเรานะครับ ไม่อยู่ถึง 100-200 ปีหรอก รู้แต่วันเกิดกับวันตายไม่รู้ นั่นแหละครับ เอาไปตามนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แบบมีจุดหมายอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆก็มีจุดหมายอยู่นะ มีเป้าหมาย เป้าหมายมีไว้พุ่งชน แต่ผมไม่ชน ผมจะไปเก็บเลยครับ ผมไม่ชน เพราะมันจะเจ็บครับ ไปแล้วผมก็เก็บใส่กระเป๋าเลยครับ เป้าหมายผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณพี่เสน่ห์ พี่ซ่อนกลิ่น พี่ไพลินนะครับ แล้วก็พี่ ลืมแล้ว ขอบคุณพี่ๆที่เอฟของนะครับ วันนี้ส่งให้แล้วเด้อครับ สามท่านนะครับ ผ้าพันคอคลุมไหล่ผืนหนึ่งครับ ผ้าถุงสองผืนนะ ส่งไปแล้วครับ รอเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พี่ๆที่โอนมาแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมส่งให้เด้อครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมส่งให้นะครับ ไม่เกิน 3 วันถึงนะครับ ผ้าสวยๆครับ เหลือสีทองยังอยากนำเสนอเลยครับ สีเหลืองนั่นครับ ยาวมากครับ ยาวมาก ตัดเป็นชุดได้เลยเด้อ ราคาก็ 750 บาท ขอบคุณที่พี่ๆที่ส่งเค้กให้แล้วก็อวยพรให้ด้วยครับ ขอบคุณด้วยครับ เช่นกันนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับ ผมว่าผมไม่อยากได้ถึง 100 ปีหรอกครับ เอาแค่ 60-70 ก็พอนะครับ อายุนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนาะ ผมว่าผมจะพูดอะไรลืมแล้ว ผ้าสีเหลือง เหลืองทองนะครับ ยาวมากนะครับตัดเป็นชุดได้เลยครับผืนเดียว ผืนเดียวแล้วก็ผืนเดียวในร้านเลยครับ มีพี่เขาสนใจอยู่นะครับเดี๋ยวทักไลน์มาเด้อครับทักไลน์มาครับเดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับอีกสักหน่อยก่อนเดี๋ยวพูดคุยกัน สักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ได้ลงทำคลิป TikTok ลงไปอยู่นะครับ 2-3 คลิปนะครับสนุกเฮฮาปาร์ตี้ entertain ให้พี่ๆได้เข้ามาดูแล้วก็ยิ้มได้หัวเราะได้ก็ หัวเราะหนึ่งครั้งอายุยืนยาวนะครับยิ้มหนึ่งครั้งนะครับ อายุยืนยาวกว่ากินยาพารากว่ากินยาทุกอย่างนะครับ ถ้าเราอารมณ์ดีทั้งวันไม่ใช่ว่านั่งอยู่แล้วยิ้มแล้วหัวเราะนะครับไม่ใช่ครับอย่างนั้นก็เขาจะพาไป นั่นแหละครับ ไปรับยาช่อง 7ช่อง 8นั่นแหละ <laughs> เขาสิไปพาไปราคาแดงนะครับไปบ้านแดงนะครับจิตเวช <laughs> หนังเลยยิ้ม ยิ้มไม่เปื่อย <laughs> เมื่อไหร่นะครับแบบนั้นเสือ <laughs> ขอบคุณด้วยครับขอบคุณด้วย ขอบคุณที่อวยพร วันคล้ายวันเกิดของผมครับวันนี้ก็ อายุ34ครับวันนี้นะครับ ก็ประมาณสิเนาะ43ครับ43ครับเต็มครับ ครบรอบนะครับพฤศจิกานะครับนี่นะครับอายุผม แก่ไปอีกหนึ่งขั้นแล้วครับเพราะว่าแถวนี้เริ่มมีสีขาวแซมนะครับ ไม่ใช่เพราะอายุนะครับเพราะว่าต่อต่อยนะครับต่อตัวใหญ่ต่อยครับ ยังไม่ยอมรับตัวเองว่าอายุขึ้น หลายลักแล้ว <laughs> มีแซมมาแล้วแถวนี้อ๋อเพราะว่าต่อมันต่อยนะครับต่อมันต่อยเลยก็เลยงอกนิดนึงนะครับ พี่101นี่พี่ โอ้ยลืมแล้วครับขอบคุณนะครับผม มันอยู่ในนี่แหละ ขอบคุณสำหรับเค้กนะครับขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับขอบคุณเด้อครับขอบคุณเด้อครับ นั่นแหละ <laughs> เพราะว่าต่อมันต่อยครับไม่เกี่ยวนะมีต่อต่อยครับแซมขึ้นมาแล้วครับน่าจะ ใช้น้ำยา กบสี ขาวๆดอนๆสักหน่อยนะครับประมาณนั้นแหละครับ วันนี้ขึ้นมาพูดคุยกันครับถ้าพี่ๆสนใจก็ ทักไลน์มาได้นะครับหรือว่าเม้นขึ้นมาว่าสนใจเด้อครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินส่งเสียงมาให้นะครับ เพราะว่านี่ครับเหมือนนักร้องเลยครับ เหมือนนักร้องเลยครับ ถ้าจะร้องเพลงก็มาทำไมไอ้บ้านนาหรือนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมานะครับนี่ชุดแบบนี้นะครับแหยม พี่แหยมนะครับแหยมกับเจ้ยนะครับอยากได้ดอกบัวเดี๋ยวผมพาไปสาผมครับ เสียวจักดอกครับเดี๋ยวไปยืนถาเลยครับผมฉี่ นั่นแหละพาท่า ลงหนองเลยครับ ขอบคุณด้วยครับขอบคุณด้วย เดี๋ยวผมจะรีวิว ให้พี่ๆได้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ สักเล็กสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก่อนเข้าสวนวันเกิดผมวันนี้ก็ ทำงานเหมือนเดิมนะครับ หาตังค์ครับ หาตังค์ ชีวิตนี้ต้องสู้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับ เป้าหมายมีไว้เก็บใส่กระเป๋าครับ เพราะว่าเรากรีดยางขายแล้วต้องได้ตังค์ใส่กระเป๋านั่นแหละครับ ไม่ต้องวิ่งพุ่งชน คำขวัญของผมนะครับ เก็บใส่กระเป๋า เรียบร้อย